กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive กันอีกแล้วครับผมนะ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละคร Kotama Camping กันนะครับนะสำหรับตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะมีผลครับผมต่อผู้เล่น end game อย่างมากเลยนะครับนะเพราะว่านี่คือตัวละครที่ CC หนักที่สุดนะครับผมในเกมนี้ณปัจจุบันนี้แล้วนะครับนะดังนั้นนะครับนะตัวละครตัวนี้ควรเปิดหรือไม่นะครับคลิปนี้มีคำตอบให้แน่นอนครับและเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกมBlueArchiveก็ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินที่แพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนะ Kotama Camping ครับถือว่าเป็นตัวละครนะครับผมนะที่เก่งและก็มีประโยชน์มากในส่วนของการทำคอนเทนต์ CC ความยากระดับ Torment นะครับนะแต่ก็ไม่ใช่ limited ครับถูกต้องครับเราสามารถเปิดหาตัวของน้องแกได้ครับผมถึงแม้จะหมดในช่วงของ pick up ตู้กาชาไปแล้วก็ตามนะครับนะแต่ว่าตัวละครตัวนี้ครับถ้าจะใช้โดนบังคับครับผมให้ขึ้น5ดาวปืน2นะครับย้ำนะครับขึ้น5ดาวปืน2เลยครับและต้องมีเป็นของตัวเองด้วยนะครับนะไม่สามารถยืมเพื่อนได้ครับเพราะอะไรครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ของเรา1คนและไปยืมเพื่อนอีก1คนนะครับนะดังนั้นตัวของ Kotama Camping ครับจึงจำเป็นมากๆครับผมที่ต้องมีเป็นของตัวเองนะครับนะเพราะถ้าเกิดหากใครที่จะใช้ Kotama Camping ครับผมไปใช้ลงคอนเทนต์ insane นะครับนะแนะนำไปใช้คายาโกะต่อจะดีกว่านะครับนะโอเคทีนี้เรามาพูดในส่วนของความสำคัญของตัวละครตัวนี้กันดีกว่าครับหากไปเปรียบเทียบกับตัวละครที่มีก่อนหน้านี้นะครับนะมาว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากไม่มี ID ไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับนะก็เลยต้องขอละไว้ก่อนครับอย่างแรกครับนะตัวละคร Kotama Camping นะครับนะก็เป็น striker เช่นเดิมนะครับนะก็เป็นในส่วนของกระสุนเหลืองเกราะเหลืองนะครับนะก็ในส่วนของตำแหน่งการยิงนะครับตรงส่วนนี้ก็อยู่ค่อนข้างจะแนวหน้านิดนึงนะครับผมนะแต่ก็หลบอยู่หลังแท่งหน่อยๆนะครับนะในเมืองสีเหลืองกลางแจ้งสีเขียวในอาคารสีแดงนะครับนะ skill นะครับผมนะอย่างแรกเลยครับ ES skill ค่า cost 6นะครับอย่างแพงเลยครับนะสร้างความเสียหาย 906% ของค่าโจมตีแก่เป้าหมายศัตรู1ตัวและทำให้ติดสถานะสับสนเป็นเวลา 11.5 วินาทีนะครับนะ ต่อมานะครับผมในส่วนของ skill ที่2ครับ skill พื้นฐานนะครับนะเพิ่มค่าโจมตีให้กับฝ่ายเรา 1 เป้าหมายและตัว A นะครับนะ 11.3% ส่งผลนาน 45 วิอันนี้ ก็ถือว่า buff ขำๆกันละกันนะครับเพราะว่า buff นี่เบามากครับนะแต่เอฟเฟกต์ส่งผลนานเหมือนกันนะ 35 วินะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ buff เบาแต่ buff นานครับต่อไปนะครับผมนะในส่วนของเพิ่มค่าโจมตีเพิ่มเติมครับผม 26.6% อันนี้คือ basic แต่ถ้าเกิดเรา up ขึ้น 5 ดาวปืน 2 ครับผมนะจะเพิ่มประสิทธิภาพกดขี่ครับผมถึง 27 เลยนะครับนะซึ่งก็ส่งผลต่อ debuff นะครับผมหรือ EX skill ของน้องแกอย่างมากเลยนะครับนะ ต่อมาครับผมอันสุดท้ายนะครับผมนะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผม 24.1% ของค่าโจมตีนะครับนะเอาจริงก็ตัวน้องแกก็ไม่ได้เอาไปเน้นเรื่องการทำ damage อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับนะอย่างมากก็อัพประมาณ 4 นะครับนะประมาณนี้ก็แล้วกันครับ มาพูดในส่วนของแนวทางการอัพ skill กันก่อนนะครับนะแน่นอนครับผมว่าตัวละคร CC แบบนี้ครับผม EX skill ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะและถ้าเกิดต้องบอกเลยว่าอย่างที่เราบอกก่อนในนี้คือตัวละครตัวนี้บังคับอัพขึ้น 5 ดาวปืน2ครับทำไมต้องขึ้น 5 ดาวปืน2ครับหลักๆคือเราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพกดขี่ นะครับผม27นะครับนะอันนี้เราถือว่าสำคัญมากเพราะว่ามันจะส่งผลทำให้สถานะนะครับผมสับสนเนี่ยจากปกติในนี้จะเขียนว่า 11.5 ใช่ไหมครับนะ 11.5 วินะจะกลายเป็นประมาณเกือบ15 วินาทีกว่าๆนะครับนะมัน 15.1 แหละหลักๆนะครับนะซึ่งมันเป็นเกณฑ์ครับผมที่บอสคอนนะครับผมนะต้องการสถานะนี้ CC นะครับนะก็คือเราควรต้อง CC บอสมันประมาณ 15 วิหลักๆเลยนะครับนะและตัวของ Kotama ครับผมสามารถทำได้นะครับผมออก skill เดียวและบอสโดน CC ทันทีและก็ชะงักเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากในเรื่องของการดันขึ้น 5 ดาวปืน2นะครับและทำไมต้องมีเป็นของตัวเองครับนะหลักๆก็คือบอสคอนครับมันจะมีแบ่งเป็น2 phase นะครับผมนะคือ phase แรกก็คือ phase ลุยเสานะครับ phase 2ครับผมก็จะเป็น phase ในเรื่องของการตีบอสจริงๆนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดใครจะใช้นะครับนะมันจะโดน phase แรกครับผมตัดเวลานะครับผมนะเพราะว่า phase แรกเราจะไปเสียเวลากับการวิ่งจ็อกกิ้งข้ามโลกนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเป็นของตัวเองครับผมแล้วก็ยืมเพื่อนหนึ่งตัวก็จะโอเคในเรื่องของการตีบอสที่ง่ายขึ้นนะครับนะแต่เอาจริงหลังๆก็ถ้าเกิดมีของ tier 9ก็น่าจะลุ้นได้ครับในส่วนของการทำ ไอ้นี่นะครับนะทีเดียวจบนะครับนะ ก็ไปรอลุ้นเอาก็แล้วกันในของ tier ในอนาคตก็แล้วกันนะครับนะ และทีนี้ครับผมเปรียบเทียบกับตัวละคร CC ตัวอื่นกันหน่อยนิดนึงกันแล้วกันนะครับนะก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับนะตัวของคายาโกะนะครับผมนะก็จะ CC ครับผมนะตรงส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของ 5 วินาทีนะครับนะค่าคอร์ส6เหมือนกันนะครับติดสถานะหวาดกลัวนะครับผม 5.1 วินะครับนะแล้วก็มีในส่วนของCC ตัวส่วนนี้ครับผม 3.6 วินะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของสถานะหวาดกลัวนะครับผมนะ27นะครับนะอันนี้แหละ3อย่างเนี่ยครับผมมันจะรวมกันนะครับผมและทำให้ตัวเกตนะครับผมของเราเนี่ยสามารถจะกดเสาลงมาได้นะครับนะซึ่งก็แนะนำใช้แค่ในส่วนของการลุยนะครับผมแค่ระดับ Insane นะครับนะแต่ถามว่า Torment ลงได้ไหมลงได้ครับนะเพียงแต่ว่าอาจจะประสิทธิภาพไม่เท่าตัวของ Kotama เพราะว่า Kotama ออก skill หนึ่งที่คือเต็มเลยนะครับนะแต่คายาโกะนี่คือต้องอาศัยนะครับผมนะแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าโอกาสติด 30% เนี่ยจะติดหรือเปล่าด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีด้วยนะครับนะก็เลยค่อนข้างจะปวดหัวพอสมควรครับในเรื่องของการใช้คายาโกะนะครับต่อไปครับวากาโมนะครับนะวากาโมก็จะเป็นเพิ่มในเรื่องของสถานะนะครับนะ stun นะครับผมก็จะมีการยิงกระสุนออกไปนะครับผมนะนัดหนึ่งก็จะ stun นะครับผม 1.1 วินาที แล้วก็ดอกสุดท้ายครับผมจะเป็น 4.1 วินาทีนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ CC นานนะครับผมนะแต่เป็นการ CC เป้าหมายเดี่ยวนะครับนะไม่เหมือนกับตัวของคายาโกะนะครับผมนะที่เป็นการ CC เป้าหมายหมู่นะครับนะก็ ดีคนไปคนละแบบไปก็แล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับนะ ดังนั้นนะครับผมนะ Kotama นอกจากการเอาไปลุยบอสฮอนแล้วมีคอนเทนต์อย่างอื่นให้ลงไหมคำตอบก็คือไม่นะครับนะมีแค่สูงสุดก็คือทำได้แค่นี้นะในส่วนของการที่จะเอาน้องแกไปลุยนะครับนะเอาจริงก็มีวากาโบโฮคาร์ฟครับผมนะที่ต้องการ CC เหมือนกันก็สามารถเอา Kotama ครับผมนะไป ลง CC ได้อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับตัวละครที่เรียกว่าโดนบังคับให้ปั้นนะครับผมนะ มาพูดในส่วนของความคิดเห็นครับผมสำหรับผู้เล่นหน่อยดีกว่านะครับนะตู้กาชา Kotama แคมปิ้งควรเปิดไหมนะครับนะเอาจริงก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็น เอาจริงนะ ถ้าเกิดใครมีเป้าหมายครับผมที่จะลงคอนเทนต์ Torment นะครับนะเป็นตัวละครที่ควรเปิดอย่างยิ่งเลยนะครับนะเพราะว่าอย่างแรกเลยครับนะก็คือเราเอามาเตรียมตัวเพื่อจะลงคอนเทนต์นะครับผม CC ในอนาคตนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่เพชรเหลือน้อยนะครับผมนะจะรอหลุด rate ก็โอเคนะครับนะเพียงแต่ว่าตู้ของ Kotama เนี่ยคือถ้าเกิดเป็นตู้ rate เนี่ยเวลาเราจะดันน้องแกขึ้นดาวขึ้นปืนนะครับมันก็ขึ้นง่ายใช่ไหมเพราะว่าเศษมันหาง่ายในช่วงของตู้ pick up นะครับนะไอการจะรอหลุด rate มันก็รอได้ครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปหาเศษเกลือมานั่งอัดอีกทีนึงอันนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่าเปลืองเหมือนกันนะครับนะแต่ก็ว่ากันไปครับผมแล้วแต่รูปแบบการใช้งานเพชรนะครับนะจะเอาแบบไหนนะจะสุ่มหน้าตู้ครับผมนะเพื่อที่จะเอาเศษครับผมเพื่อมาอัพดาวนะครับนะก็โอเคเหมือนกันเพราะอย่างนี้ก็คืออีเวนต์ตอนที่ตู้ของ Kotama เข้ามาปุ๊บเนี่ยแก raid boss ตัวต่อไปไหมครับไม่ใช่แก raid boss นะ raid boss ตัวต่อไปก็จะเป็นวากาโบโฮเวอร์คาร์พอดีนะครับนะเราก็สามารถเอา Kotama ไปลุยได้เลยนะครับนะสามารถใช้งานได้เลยทันทีนะ แต่ฮอนก็ไม่ได้กลับมาบ่อยนะอันนี้ก็รอได้นะครับนะ โอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ Kotama Camping นะครับนะสรุปสั้นๆอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ข้ามได้เลยนะครับนะไปปั้นคายาโกะนะครับผมนะไปปั้นคายาโกะขึ้นปืน2แล้วก็เอามาเล่นก็ใช้งานได้นะครับผมนะเพราะว่ามันเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เล่นคอนเทนต์ end game หรือคอนเทนต์ Torment เท่านั้นนะครับนะในส่วนของ Kotama Camping นะครับนะและถ้าเกิดใครที่จะเปิดน้องมาเล่นนะครับผมนะก็ควรจะมีสักประมาณ5ดาวปืน2นะครับนะถามว่า5ดาวปืน1ได้ไหมได้ครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะ ใช้เวลานะครับผมนะ ก่อนก็ได้ครับผมและหาเพื่อนสักคนหนึ่งเฟสแรกเฟสเสาอ่ะก็เอาประมาณแค่3ดาวนะครับผมเอาไปเล่นก็ได้นะแต่เฟส2ครับผมนะต้องเอา5ดาวปืน2ไปลุยนะครับนะเพื่อหวังผลได้เพื่อจบบอสให้ได้นะครับนะสำหรับตัวของ Kotama Camping ก็จะประมาณนี้นะครับนะเอาละก็ขอขอบคุณครับผมที่รับฟังจนจบนะครับนะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ